เข้าบ้าน
แม่
ไม่ใช่
แม่แม่
จ้า
ผี
เสื้อ
ผีเชื่อ แม่
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ
นู่นคุณ
ก็มาพบกับ Moouan นะคะ
ไปน
วันู่นี้
นคุณไปนู่นไง
เราก็มากับ พี่วรวิทย์นะคะ ก็
ใช่ไหม
วันนี้เดี๋ยวพี่วรวิทย์จะพา Moouan เข้ามาดูถ้ำมนุษย์โบราณนะคะ
ดูเอสไอแบ
แล้วก็เราก็
บู
พาลูกชายของเรามาด้วยนะคะถ้ำมนุษย์โบราณก็จะอยู่ตรงนี้เลย เดี๋ยวเราจะให้พี่วิทย์เข้าไปส่องว่าข้างในมันเป็นยังไง
ไปด้วยกันไม่ต้องกลัว
<laughs> มันเข้าไปได้เหรอ
ได้
สองคนอะนะ โอเค เดี๋ยวพี่วิทย์จะนำทางเราไปก่อนนะคะทุกคน
โอ้ยอะไรกัดขา โอ้ จิ้งหรีดกัดขา ไปเร่งลุยกันนี่
นึกว่ามีปลิง
แล้วก็
ถ้ามันอยู่ตรงนี้นี่
ตรงนี้ซึ่งถ้ำก็อยู่ตรงนี้ของเรา
นะ
อาเจโจ
เลย
นี่ไปเลย
เป็นห่วงพ่อ
บัว
ไปอยู่พร้อมลุยไหม ไปหรือไม่ไป อยู่ไปหรือไม่ไป
ไป
ฮะ
ไป
ไม่ไปไม่ไปก็อยู่นี่นะ
ไป
ไปไปหรือไม่ไป
แล้วก็เราดู
ถ้ำ
ลูกชายบอกว่ามืดนะคะ นี่เดี๋ยวพ่อเปิดไฟฉายเลย
ไปไปไหม
เราดู
จะไปพ่อไปเนอะ
ไป
ไป
แล้วก็เราดู
ขึ้นได้ไหม
นี่ เออก็เรียกถ้ำ ว้าว มาดูสิ
อ่ะ
ตัดเลย
จับให้หน่อย
ฮะ
จับให้หน่อย <laughs> บอกว่าให้จับให้หน่อยก็ไม่จับ
ขึ้นมา
มีท่านด้วย
มาเลย ว้าว
โอ้
โอ้มันเป็นรอยเหมือนคนเดินเยอะแยะเลยเนาะ
อุ้ย มีผีด้วย
อย่างนี้นี่จะกล้าเข้าไปไหมเนี่ย
มีผีด้วยอ่ะ นี่ไม่มีคนเดินนานแล้วเนี่ยไม่มีอะไรเดิน
ใช่ไหม
ใยแมงมุมเต็มเลยเนี่ย
ในนี้มองไม่ค่อยเห็นเลย
ใยแมงมุมขนาดใหญ่เลย แต่พวกก้อนหินนะมีร่องรอยคล้ายๆกับมี
เคย
อะไรเข้าเข้าออกออก
อี
มีคนเดิน แต่มีพวกหยัดแย่เยอะแยะเลย
วิ
ดูเข้าไหม
ข้าว
เข้าด้วย
ใช่
หยัดแย่
Moouan ไปเข้า อุ้ย
อะไร
อีกตุ๊กแกถ้ำ
ไหน
ข้างในนู่น
มองไม่เห็น
เดี๋ยวผมจะลองเข้าไปหน่อยหนึ่งดูว่า จะมีอะไรหรือเปล่าถ้าบอกนี้นี่รีบวิ่งเลยเด้อ
จะวิ่งยังไง
แล้วพ่อจะมาด้วย
จะไปด้วยเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวอยู่ตรงนี้รอพ่อนะ
อยู่ตรงนี้รอแป๊บหนึ่งก่อน
เดี๋ยวให้พ่อเดินไปก่อน
เนี่ยเมื่อก่อนมาครั้งแรกจะมีพวก
อยากย้าย
ขวานแล้วก็พวกลูกแก้วอะไรอยู่ตรงนี้
จริงเหรอ
แต่ว่าไม่รู้หายไปไหนหมดละ คน
ดู
อู
น่าจะมา
รอยสิ
จะไปด้วย
ฮะ
อูจะไปด้วย
เหมือนมีคนเดิน
จะ
แล้วพ่อ
ไปเยอะแยะ
ไปด้วย
ไปด้วย
ไม่น่าจะเหลือ
มา ไปด้วยก็มา
แม่ไปด้วย
แม่ไม่ไปกอดคอแน่นๆนะ
แม่อยู่นี่รอ
ใช่
จะค่อยๆดูว่ามีอะไรหรือเปล่า
ไม่มี
ไม่มีนะ มันจะเป็นช่องแคบๆเขียวๆเข้าไป
อืม
เข้ามา Moouan เข้ามา
แต่ว่าทางมันแคบมากเลยนะ
พอดีเดินเลยอะ
อืม
คล้ายๆกับว่า คนมาขุดเจาะ
เออใช่ไหม แล้วตรงพวกก้อนหินที่มันแตกเนี่ยมันก็เหมือนเป็นแบบอันนี้เลย
เนี่ยดูตรงนี้ก็รู้แล้วเนี่ย
เขาขุดขุดขุด
เป็นก้อนเป็นก้อนอย่างนี้เลย
อืม
คล้ายๆกับว่าเขาเซาะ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 ให้หินมันร่วงร่วงร่วงอย่างเงี้ยเนี่ย
อืม
เป็นก้อนเป็นก้อนเหลี่ยมๆแบบนี้
มืดตีเลย
เดี๋ยวพ่อ เย่
ฮะปอเยะ
อย่าพึ่งนะเดี๋ยวเอาโทรศัพท์ส่องไฟด้วยดีกว่าลืมเลย
แล้วพ่อไปด้วย มีอะไร มีอะไร
เย็นดีเนาะ
มีอะไร
มันนอนนี่ไหม
มีอะไร มีอะไร
กันหิน
แล้วพ่อ จะเอา
จะเอา
ใช่
ไม่ได้นะ
นี่ ลูกชายบอกว่าเป็นหนอนนะคะทุกคน
จะเอาหนอน เอาไม่ได้
มันคืออะไรนะหินย้อย หินย้อยแต่ว่ามันยังเล็กๆอยู่เนาะ
คล้ายๆหินย้อยนั่นแหละแต่ว่ามันเป็นพวกเกลือ แต่ไม่รู้จะเค็มหรือเปล่านะลองชิมดูไม่ชิมดีกว่า
แหละ
ยังมีเชื้อโรค
เออ
ไอ้ลิงนี่ไม่กลัวเลยอะ แต่ Moouan นี่อ๋อ
ไป
ใจสั่นตัวสั่น
แล้วพ่อ
ไปอยู่นี่รอพ่อไปสำรวจข้างในก่อน ว่ามีอะไรอันตรายหรือเปล่า ไม่มีไม่น่ามีอะไร
ไปไกลไหมตรงนี้
สุดนี่ละ
สุดนี่เองเหรอ
ไปทะลุช่องนู้นละ
เหรอ
เนี่ยลองเข้ามาดูดิ
แล้วพ่อไปด้วย
มา ลองเข้ามาดู จะมีสองทางเนี่ย
อืมก็
ก็ตรงนู้นก็ไปทะลุอีกช่องหนึ่ง
แสดงว่าอันนี้ก็น่าจะเป็นเขาน่าจะขุดเจาะจริงๆอะเนาะ
แล้วพ่อหนูไป
เนี่ยดูพวกหินนี้ดิคล้ายๆกับว่ามันขุดเจาะ
แล้วก็
มันไม่แตกธรรมชาติอ่ะ
เอาหินวาง อืม จะมีเป็นสองช่องเลย
มีอะไรด้วยวะ
มีอะไรด้วย
มีอะไร
ไหน
มีอะไรด้วย
ไม่มี
มีอะไรด้วย
เนี่ยช่องนี้ก็จะไปทะลุช่องใหญ่นู้น
อืม
น่าจะเป็นช่องทางฝั่งขวามือนู้น
อืม
โอ้ย
ไปแค่นี้แหละ
เข้าช่องฝั่งนู้นเนาะ ช่องนี้เสร็จแล้ว
มี มีเข้าหลายช่องเลยเหรอ
มีหลายทางเลย
อ๋อ
อันนู้
ไปออกไปไปเข้าทางใหม่
อืมยุงเยอะมาก
ไปเดินนะ โอ้ ปีนหินได้ด้วย
ขึ้นได้ไหม
ขึ้นเองไม่น่าได้สูงเกิน
มันสูงเกิน
ระวังเด้อระวังตกขาเด้อ
นี่เราก็ออกมาแล้วนะคะ ก็ <laughs> จะดู
ช่องนี้ต่อเนาะ
สองผู้เลย ช่องเล็กๆนี่เหรอ เข้าได้เหรอ
ได้
เข้าไปทะลุตรง
ช่องนี้ลึกเลย
ลึกเลยเหรอ
ไปนู่นแล้วก็จะเป็นโพรงลงข้างล่างเหวนู่นเลย
จริงเหรอ เคยเข้าไปแล้วใช่ไหม
เคยละ เมื่อ2 ปีที่แล้ว ลอยตัวลงไปด้วย
<laughs> จริงเหรอ
เจอพวกแร่ คอสอะไรพวกนี้เต็มเลย
เอาลูกใส่รองเท้า
ใส่รองเท้า กูจะไปไหม อยู่ข้างนอกรอไหม
ไป เออ
จะไปด้วยเหรอ
ทางมันแคบมากเลยทุกคน ดู
หมูอ้วนไปด้วยนะ
หมูอ้วนไปด้วยนะ เดี๋ยวนี้เรียกแม่นี่ไม่เคยจะเรียกแม่แล้วเดี๋ยวนี้เรียกแต่หมูอ้วน
อ๋อ
เขาได้ไหมเนี่ย
อ้าวยืนตรงนี้เดี๋ยวตามหลังพ่อนะ
ให้พ่อไปก่อนลูก
แล้วก็ หนูไปด้วย
ค่อยๆตามมา
แล้วก็เนี่ย แล้วก็หนูตัวกี้
ตะกี้ตามมา
แล้วก็มีไอ้ตัวกี้
ตะกี้
ทำไมเขาถึงขุดเยอะขนาดนี้
ไม่รู้เลย
มีอะไรด้วยเนาะ
ไม้เหรอ
มีอะไร
ไม้ไผ่ใครเอามาทำเลยไม่รู้
ด้วย
อ๋อ นี่ก็จะทะลุกันเนาะ ถึงแค่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ
เนี่ย ลงที่ลึกๆอยู่เนี่ย เราจะมองเห็นดำๆไปข้างล่างนู่นเลยเนี่ยใหญ่มาก
อ๋อ
แต่เคยลงไปแล้ว เคยโรยตัวลงไปแล้ว
เหรอ
ใช้เชือกมัดตรงนี้แล้วก็โรยตัวลงไป แต่ว่าดินมันจะสุดๆพังๆอันตราย
ก็เลยขึ้นมา
สำรวจอะไรทั่วละ
อืม
เจอพวก แร่คอสอะที่มันเงาๆคล้ายๆเพชรอะ
อืม
เต็มเลย แต่ไม่เอากลับบ้าน
โอเค ตรงนี้ก็จะมีประมาณนี้
แค่นี้เหรอ
เอาตรงนี้ก็มีแค่นี้
แบบายไอพี คิว
ไป
บีบาเบบี
ออกดีกว่า
มาเร็วลูกชาย
บี
ไปเดินไปกินละกลางแม่ไป
เดี๋ยวบูมาบูมา โหรากต้นไม้รากหรือรากต้นไม้หรือเถาวัลย์เนี่ยเถาวัลย์
เถาวัลย์แห้งหมดแล้ว
แล้วก็มีอาตุกี
เหรอ
อาจจะเข้าถ้ำ
มันก็จะออกมา ในถ้ำมันก็จะมีนิดหน่อยนิดหน่อยเนาะ
แล้วก็มีอาใจแล้วก็สี
อ้าว ทางนี้ก็หมดแล้วเหลือทางนี้
เหรอ
มาอีกลูกมาไหม
ใช่
ช่องเนี้ยเคยมานอนแล้ว
เหรอ
นอนคืนนึง ไม่มีอะไร
ช่องนี้อ่ะนะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพ่อไปต่อ
มีแค่นี้มั่ง
เนี่ยมันจะมาสองทางแบบนี้
อ๋อเมื่อกี้เหรอทางเมื่อกี้โผล่ตรง
ไม่ใช่ ตามตรงนั้นทางนั้น
มีตัวมีอะไรด้วย
อ๋อตรงนี้ก็คือจะสุดแค่นี้
มีอะไรด้วย
แต่ทางเนี้ยมัน อุ้ยอะไรอยู่ข้างใน ไม่มี เนี่ยมันยังไม่สุดนะเนี่ยเดี๋ยวมุดไปดูว่ามีอะไร
แล้วก็
จะมาด้วย โอ้โหไม่กลัวอะไรเลยเนี่ยกลัวบ้างเถอะ
เข้าไปกัน
เนี่ยมีขี้อะไรบางอย่างด้วยเนี่ย มันจะเป็นสัตว์บางชนิดที่มาอาศัยอยู่นานมาแล้ว แห้งอะไรหมดแล้ว
เริ่มตียุงละ
ตีแมลงไป ออกกันดีกว่า ไม่เจอค้างคาว
ไม่มี
มี
มีด้วยเหรอ
ไอ้ถ้ำลึกๆข้างล่างนู่นนะมี
มันมีค้างคาว หนูฟังมันค้างคาว
นี่จะเป็นโพรงโพรงนึง
มีค้างคาวอยู่
โอ้ยเกือบล้มเลย คลิปนี้นะคะ หมูอ้วนก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เพราะว่าคลิปนี้เดี๋ยวให้พี่วรวิทย์พามาดูถ้ำโบราณนะคะถ้ำมนุษย์โบราณเนาะ
แล้วก็
<laughs> ก็พาลูกชายมาเปิดหูเปิดตานะคะ ในการเข้าถ้ำของพ่อนะคะ ว่าแต่ละ
ดู
ถ้ำที่พ่อเข้าเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะคะ
คนดู คน
แต่ว่าไม่ใช่มาดูนะคะ มาเป็นภาระของพ่อด้วยนะคะ
ดู
<laughs> แล้วก็ลูกชายก็
อยู่ข้างบน อยู่ข้างบน
ดูจากทรงแล้วเหมือนจะไม่กลัวอะไรเลยนะคะ
อยู่ข้างบน
ก็ถือว่า
ยังตัวเล็กอยู่ไงยังกลัวไม่เป็น
<laughs> ก็ถือว่าเก่งมาก
กลัวไม่เป็นแบบนี้น่ากลัว
แดดแดดแดด
สนุกไหม สนุกไหม ปะม่ง ไม่ยอมตอบเลย <laughs> โอเค เดี๋ยวคลิปนี้หมูอ้วนก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
<laughs>